อาภัสรา ย้อนภาพ หม่อมโจ้ ลูกชายกับคุณพ่อ แห่ชมคุณแม่สวยไม่เปลี่ยน ย้อนภาพวันวานแห่ชมคุณย่าสวยไม่เปลี่ยน โดยไอจีนางงามจักรวาลตำนานของประเทศไทย คุณย่าปุ๊ก อาภัสรา คุณย่าคนสวยระดับจักรวาลของพี่กัสสป ลูกชายหม่อมโจ้รุ่งคุณ และน้องแฝดมีก้ามีญ่า ทายาทป๊อกภัสสรกร โดยไอจีภัสสรกร ย้อนภาพหม่อมโจ้ พร้อมคุณพ่อจ๋อม หม่อมราชวงศ์เกียรติคุณ และคุณแม่ปุ๊ก พร้อมบอกด้วยว่า รุ่งคุณ โจ้ ถ่ายรูปกับคุณพ่อจ๋อม คุณชายเกียรติคุณ และคุณแม่ปุ๊กครับ ก่อนที่จะบินไปเข้าโรงเรียนที่ประเทศอังกฤษครับ ท่ามกลางคนเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมความงามไม่เปลี่ยนแปลง อาทิ คุณปุ๊กสวยมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ คุณแม่ปุ๊กสวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆๆ คุณย่าสวยมากค่ะ คุณอาภัสราสมัยยังสาวสวยสดใสมากเลยค่ะ หม่อมโจ้โตขึ้นหล่อกว่าตอนเด็กๆนะคะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด